อ่ะโอเคครับผมสวัสดีนักเรียนห้องป สองทับสองทุกคนนะครับ อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับที่เข้ามานานแล้วแล้วก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับ อ่ะโอเคสมาชิกของเราพอสมควรแล้วเดี๋ยว <coughs> ที่เหลือก็ ทยอยตามมานะครับถ้าเข้ามาแล้วไม่ทันไม่เป็นไรเดี๋ยวมีคลิปให้ดูย้อนหลัง นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อจาก สัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือชั่วโมงที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันเรื่องอะไรครับ
สีสันของเสียงมนุษย์
ของเสียงครับ
สีสันของเสียงมนุษย์
สีสันของเสียงมนุษย์
ถูกต้องครับสีสันของเสียงมนุษย์
สีสันของ
จำได้หรือไม่ว่าทางดนตรีเขาแบ่งเสียงของมนุษย์ออกเป็น กี่ประเภท
สอง
เป็น
สี่ประเภท
สอง
สี่ประเภทครับ
อ่า มีสี่ประเภทมีอะไรบ้าง
สี่ประเภทค่ะ
เอ
สี่ประเภทมีอะไรบ้างหนึ่ง
สูง
ฮะ
สูง
อะไรสูง
เสียงสูง
เสียงสูงของไง
เสียงสูงเสียงต่ำ
ของผู้ชาย
เสียงสูงผู้ชายสอง
ต่ำ เสียง
เสียงต่ำ
ผู้ชาย
ต่ำ
ฮะ
เสียงต่ำของผู้ชาย
อ่าเสียงสูงของผู้ชาย
เสียงต่ำของ
ของ
เสียง
ผู้ชาย
ผู้
ต่ำของผู้ชายแล้วก็สาม
ชาย เสียงสูงของผู้หญิง
เสียงสูงของผู้หญิง
อ่าเสียง
สูง
กับเสียง
สูงผู้หญิง
ของผู้หญิง
สูงของ
สี่
ผู้หญิง ต่ำของผู้หญิง
อ่า
ผู้หญิง
โอเคนะครับแบ่งออกเป็นสี่อย่างด้วยกันหรือสี่ประเภทก็คือหนึ่งเสียงสูงของผู้ชายเสียงต่ำของผู้ชายเสียงสูงของผู้หญิงเสียงต่ำของผู้หญิงเออเสียงสูงของผู้ชายเราเรียกว่าอะไรลูก
เทเนอร์ค่ะ
โอ้โห
เทนเนอร์
มากเทเนอร์แล้วเสียงต่ำของผู้ชายล่ะครับ
เบสค่ะ
อ่าเบสนะครับ
เบสครับ
เอสครับ
แล้วถ้าเสียงสูงของผู้ชายผู้หญิงนะลูกเสียงสูงของผู้หญิง
โซปา
โซ
โต
โซปราปรุยโซปราปรุยปรุยอะไรไม่มี
โต
ไม่มี
โต
เออ
ปา
โซปรา
โต
โน
โน
โต
อ่าโซปราโน
มาโน
ต้องแล้วเสียงต่ำของผู้หญิงคือ
โตปาโน โตปาโน
อันโต
โตโต
เสียงต่ำของผู้หญิงคือ
อะโต
อ่าอันโตนะครับโอเคทุกคน
อัตโต อันโต
ทุกคนเข้าใจจำได้นะครับเราไม่ลงลึกและเอาแค่ถามแค่แค่นิดเดียวพอนะครับจะไปต่อเรื่องต่อไปนะครับเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ คุณสมบัติของเสียงดนตรี
ดนตรี
อ่าถูกต้องคุณสมบัติของเสียงดนตรี เรามาดูมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ครับย้อนกลับไปแป๊บหนึ่ง เมื่อกี้สอนห้องหนึ่งมายังไม่ได้ย้อนกลับ อ่ะโอเคกลับมาแล้ว คุณสมบัติของเสียงดนตรีเออ เสียงดนตรีนะครับ จะเกิดขึ้นได้โดยการ บรรเลง บรรเลงเครื่องดนตรีชิ้นนั้นชนิดนั้นนะครับถามว่าใครบรรเลงพวก ใครบรรเลงลูก
มนุษย์
อ่ามนุษย์เรานี่แหละหรือคนเรานี่แหละเป็นคนบรรเลงเครื่องดนตรี พอมนุษย์บรรเลงเครื่องดนตรีขึ้นมามันก็เกิดเสียงเป็นเสียงเครื่องดนตรีขึ้นมานั่นเองนะครับก็คงไม่มีลมพัดมาแล้วเกิดเสียงเครื่องดนตรีเนาะไม่มีเนาะเออ โอเคนะครับ การขับร้องของคนเรานะครับการขับร้องของคนเราก็รวมนะครับรวมเข้าไปในเรื่องของดนตรีด้วยรวมไปด้วย ลายมือไม่สวยนะขอโทษที นะครับรวมเข้าไปในเสียงของดนตรีด้วยอย่างที่บอกไป นะ
ครูคะสี่เหลี่ยมมันคืออะไรเหรอ
อย่างที่เรียนรู้ครับ อะไรนะ
สี่เหลี่ยมดำๆมันคืออะไรเหรอคะ
อ๋อมันคือแถบอุปกรณ์ของของหน้าจอครูลูก อ่ะ
ปิด
นะครับมาดู ต่อนะครับอย่างที่เรียนรู้ว่าเครื่องดนตรีแบ่งออกเป็น อะไรบ้างดีดใช่ไหม ดีด
ดีดสีตีเป่า
อ่าตี
เป่าครับ
เป่า
มีเป่า
อันนี้คือประเภทครับประเภทของ
ตีสี
ประเภทของลักษณะของเครื่องดนตรีก็คือมีดีดมีสีมีตีมีเป่านะครับถ้าเรากระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจะดีด จะสีจะตีจะเป่าเนี่ยพอทำไปแล้วมันเกิดเป็นเสียงสูงขึ้นมา
สูงหรือต่ำ
เกิดเป็นเสียงต่ำขึ้นมา นะครับถ้าเราเอามาเรียบเรียงนะครับหรือ เรียงร้อยอย่างเป็นระบบนะครับมันก็จะเกิดเป็นเพลงขึ้นมา เป็นเพลงที่เราฟังอยู่ทุกวันเนี้ยครับที่นักเรียนได้ฟังอยู่ทุกวันเนี้ยเพราะว่าเราเอาเสียงสูงเสียงต่ำมาเรียบเรียงเรียงร้อยให้เป็นทำนองเพลงขึ้นมาพอเกิดเป็นทำนองเพลงขึ้นมาปุ๊บนะครับ
ฟันมันมัง
เราก็ต้องมีตัวควบคุม นะครับก็คือจังหวะ จังหวะจะเป็นตัวควบคุมความ ช้า ควบคุมความเร็ว
เร็ว
อ่า
ค่ะ
นะครับ เป็นตัวควบคุมความช้าความเร็วนะครับให้มันต่อเนื่องกันนะครับเกิดเป็นเพลงขึ้นมา ทีนี้เรามาดูองค์ประกอบ องค์ประกอบของเสียงดนตรีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับคุณสมบัติของเสียงดนตรีอย่างแรกเลยพูดผิดนะเมื่อกี้ขอโทษที คุณสมบัติของเสียงดนตรีอย่างแรกก็คือเสียงดังและเสียงเบา
ดังแต่เป่า
เสียงดังและเสียงเบาเสียงจะดังหรือเบานั้นขึ้นอยู่กับการบรรเลงหรือลักษณะการบรรเลงของเครื่องดนตรี
ลิ้นหนาหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้เรียนเห็นภาพชัดขึ้น
อันลิ้นหนา
นะครับเพื่อจะได้เข้าใจอ่ะ นักเรียนดู อันนี้คืออะไรครับ
วี
อ่าดู
นก
ดูดูที่หน้าจอครูนะอันนี้คืออะไรลูก
ค่ะ
อีกค่ะ
วี
อ่านกหวีด
วีค่ะ
นกหวีด ทุกทุกคนรู้จักหมดเนาะว่าคือนกหวีดไม่มีใครมองเป็นอย่างอื่นนะ
วี
อืม
ใช่
อ่าโอเคอันนี้คือนกหวีดครับถ้าครูต้องการให้มันดังครูก็เป่าเข้าไป ดังถูกไหม อืมแต่ถ้าเกิดครูต้องการให้มันเสียงดังมากๆครูต้องเป่าให้แรงหรือเบาลูก
ดัง แรงค่ะ
ครูต้องเป่าแรง ถูกไหม
เสียงเสียง
เออ
โอ้ยเจ็บหูกับเด็ก
แต่ถ้าครูต้องการให้มันเบาครูก็เป่าเบาใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะ
ได้ยินไหม อืม
ไม่ค่อย
ได้ยิน เลยค่ะ
อ่าไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าครูเป่าเบาเห็นไหมจะสังเกตได้ว่านกหวีดจะเสียงดังหรือเบาขึ้นอยู่กับตัวของครูเพราะครูเป็นคนเป่า
ไม่ค่อยได้ยิน
นะอ่า เหมือนกันครับเครื่องดนตรีเหมือนกันนะครับถ้าต้องการให้มันเสียงดังนักดนตรีก็จะบรรเลงให้มัน
อาจารย์
ด้วยด้วยน้ำหนักมือที่มันเป็นยังไงครับแรงหรือเบา
แรง
แรงแต่ถ้าเกิดต้องการให้มันเบานุ่มนวลก็บรรเลงด้วยน้ำหนักมือที่เบา
เก้า หนึ่ง
เอาค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ด
เบานั่นเอง
สามห้าแปด
ขึ้นอยู่กับลักษณะการบรรเลงนะครับอ่าต่อไปไปต่อ
สาม
อืม ต่อ อันนี้อ่าขอขอกลับมาตรงนี้นิดนึงนักเรียนรู้จักอันนี้ไหมครับลูกเขาเรียกว่าอะไร
ครูค่ะภาพไม่ชัดค่ะ
ชิง
ภาพไม่ชัดเหรอคะทำไมไม่ชัดวะ
นะคะ ไม่ใช่เหมือนกันค่ะ
อ่ะเหมือนกันก็ภาพมันได้ประมาณนี้ลูก อ่ะประมาณ
ชัดแล้วค่ะ
อ่ะโอเค
ชัดแล้ว
อันนี้อันนี้เราเรียกว่าอะไรลูก
ชิงครับ
อ่าไม่ใช่
ค่ะ
จริงค่ะ
ลูกเราเรียกว่านี้ครับที่ครูวงกลมครับเรียกว่าอะไร
ค่ะค่ะ
อ่า
สอง
เราจะเรียกว่าฉาบนะครับฉาบจะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบ
ฉาบเล็กเสียงสั้น
อ่าจะมีสองแบบคือฉาบอันนี้คือฉาบ
ใหญ่อะ
ใหญ่
ใหญ่
อันนี้คือฉาบ
เสียงสั้น หรือเสียง
เล็ก
ค่ะ
นะครับ
ยาว
อืมจะมีแค่สองขนาดนะครับคือฉาบใหญ่กับฉาบเล็ก เออ ฉาบเล็ก นะครับกับฉาบใหญ่เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมว่า มันมีหน้าที่อะไรทำหน้าที่อะไรในวงดนตรีนะครับอ่ามาต่อกันในเรื่องของเสียงสั้นเสียงยาว เออ เสียงสั้นเสียงยาว
อืม
เสียงสั้น
อืมอืม
คือเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่เป็นยังไงครับ
เออ
ไม่นาน
ไม่นาน ตรงกันข้ามถ้าเสียงยาวคือเสียงที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่
นานนาน
นานๆถูกต้องครับแตกต่างกันตรงนี้เสียงสั้นกับเสียงยาว เสียงสั้นกับเสียงยาว ขึ้นอยู่กับเหมือนกันครับเสียงจะสั้นหรือเสียงจะยาวขึ้นอยู่กับ ลักษณะการบรรเลง กับวิธีการบรรเลงและลักษณะของการบรรเลงเครื่องดนตรีชนิดนั้น ย้อนกลับมาที่นกหวีดครูเหมือนเดิม อ่านกหวีดครูเหมือนเดิม นกหวีดนะไม่ใช่ปลาหวีดนะนกหวีด อืม โอเค นะครับ นกหวีดถ้าเกิดคุณต้องการให้มันเสียงยาวครูก็เป่าด้วยลมที่เป็นไงครับ
เอาครับ
ยาวก็
อ่าน
ถูกไหม ถ้าคุณต้องการให้มันสั้นครูก็เป่าให้มันสั้น
ถูก
สั้นเลยจบ รู้เรื่อง เสียงมันจะเกิดในระยะเวลาที่สั้นนั่นเองนะครับนั่นคือความแตกต่าง
เสียง
เนาะอ่ะไปต่อ โอ้ยเป่าจนคอ
ต่อเลย
อ่ะต่อไปหัวข้อสุดท้ายแล้วลูกนะครับจะจบแล้วจะจบแล้ว บอกแล้วใช้ระยะเวลาไม่นานแป๊บเดียว
เสียงสูงหรือต่ำค่ะ
ต่อไปหัวข้อสุดท้ายนะครับคือเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำ
สูง
ถ้าเป็นเสียงสูงนะครับความถี่ในการสั่นสะเทือนจะมีมากนะครับ
มาก
ความถี่ในการสั่นสะเทือนจะมีมากแต่ถ้าเป็นเสียงต่ำความถี่ในการสั่น
อ่า
มี
สะเทือนจะเป็นยังไงครับ
น้อยค่ะ
น้อย
น้องไว้
อ่ายกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพ
ค่ะ
อ่ายกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นภาพนะแป๊บหนึ่งทุกคนก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะเห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างให้ได้เห็นภาพอ่ะ นักเรียนเคยดูละครทุกคนเนาะ ใน
ค่ะ
อ่าเคยดูหมดมันจะมีบางฉากหรือบางตอนที่ตัวละครเนี่ยมันบาดเจ็บอาจจะเป็นเพราะถูกยิงหรือถูกถูกแทงหรือถูกมีดฟันอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลถูกไหม
ค่ะ
พอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บ
ถูกค่ะ
เอ่อบนหัวเตียงของของคนที่ป่วยหรือเจ็บอยู่เนี่ยมันก็จะมีแบบนี้ลูกมีจอสี่เหลี่ยมเคยเห็นไหม
เคยค่ะ
อ่าแล้วมันก็จะมีแบบคลื่นยิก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 เคยเห็นไหมลูก
เคยค่ะเคยค่ะ
อ่า ถ้าถ้าเส้นในจอถ้าเส้นในจอเป็นแบบนี้หมายถึงอะไรลูก
ไม่ ไม่หายใจแล้ว
ตายเลย
ไม่หายใจแล้วถูกไหมก็คือตายเหมือนกันครับ
หายใจแล้ว คือก็คือที่ว่าชีพจรแล้ว
แต่ถ้าเป็นแบบนี้หมายถึงว่าคนคนนั้นยังเป็นไงอยู่
หายใจได้แล้ว หายใจอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ยัง
ค่ะอยู่
ยังมีชีวิต
หายใจ
ค่ะ ยังหายใจอยู่
นะครับ อ่าโอเคเหมือนกันครับเสียง
หัวใจ อยู่
นะครับ
อยู่ค่ะ
อ่าฟังนะถ้าเป็นเสียงสูงนะครับคลื่นความถี่หรือกราฟมันจะเป็นแบบนี้จะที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 แบบนี้เสียงสูงนะ ถ้าเป็นเสียงต่ำคลื่นความถี่มันจะคล้ายคลื่นทะเลลูก มันจะห่างออกไปเป็นเสียงต่ำนะ กราฟมันจะห่างออกไปแบบนี้ อันนี้คือความแตกต่างของคลื่นความถี่นะครับแต่สรุปแล้วง่ายๆนะครับเสียงจะสูงจะต่ำ จะสั้นจะยาวนะครับจะดังจะเบาขึ้นอยู่กับอะไรลูก
วิธีการบรรเลง
วิธี
อ่าวิธีการ
ลักษณะ
วิธีการบรรเลง
บรรเลง
ดนตรี
ดนตรี
นะครับเสียงจะสูงจะต่ำจะดังจะเบาจะสั้นจะยาวขึ้นอยู่กับนักดนตรีนะครับที่จะบรรเลงเครื่องดนตรีนั่นเอง
ของ
นะครับ อ่าโอเคเนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีสิ่งต้องการให้เรียนรู้เพิ่มเติมอีกอีกสองข้อ ขอแค่สองข้อนี้พอคือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองข้อสามเราไม่เอา นะครับ ข้อที่หนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับฉาบนะครับฉาบ
นักเรียนควรรู้ว่า
ที่ใช้ในดนตรี
ฉาบ
ไทย
เป็นเครื่องดนตรีไทยที่มีทั้งแบบฉาบเล็กและก็ฉาบใหญ่นะครับ
ค่ะใช้ ใช้ ใหญ่
แต่ส่วนใหญ่ในวงดนตรีไทยเรานั้นจะใช้ฉาบเล็ก
แต่ จับเล็ก
นะฮะตัวขัดจังหวะฉิ่งและกลอง
ตี จังหวะ สิ่ง ทอง
อืม
หรือ
พอมีฉาบเล็กเข้าไปขัดจังหวะฉิ่งและกลองปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดความไพเราะในบทเพลง
เพลงให้มีความไพเราะน่าฟัง
นะ ส่วนฉิ่งครับฉิ่งตัวนี้มีหน้าที่กำกับจังหวะความช้าเร็วของเพลงไทยเรา
ใช้ตี กำกับ
อ่าต้องการให้ช้าก็ช้าต้องการให้เร็วก็เร็ว
ทั้งเพลงขับร้องและ
ดนตรีเพลงไทยจะช้าหรือเร็วนะครับขึ้นอยู่กับจังหวะฉิ่ง
บรรเลง
นะครับรวมไปถึงการขับร้องเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้า นะชั่วโมงหน้าเราจะได้เรียนรู้กันเกี่ยวกับจังหวะ
น้องบิวปิดไมค์หน่อยค่ะน้องบิว
ฉิ่ง นะครับเกี่ยวกับจังหวะฉิ่งว่าจังหวะฉิ่งมีกี่รูปแบบด้วยกันนะครับในชั่วโมงหน้า อืมอ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวต้นชั่วโมงหน้าครูจะเอาคลิปวิดีโอเกี่ยวกับฉิ่งกับฉาบนะครับที่ว่าตีตีขัดกันมันตียังไงเอามาให้ดูกันให้ชมให้ฟังกันนะครับโอเค
ชิง
อ่ะ สำหรับวันนี้เนื้อหาที่เกี่ยวกับ เรื่องของ
คุณ
เรื่องของอะไรคุณสมบัติของเสียงดนตรีนะครับมีเท่านี้นะครับ
คุณ ดนตรีดนตรี
ส่วนการบ้านในวันนี้ไม่มีเนาะมี
ไม่มี
อ่าโอเค
ไม่
นะครับเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเจอกันเรียนกันต่อในเรื่องของสนุกกับดนตรีมาเรียนรู้เกี่ยวกับจังหวะเพลงไทยแล้วก็จังหวะเพลงสากลนะครับในชั่วโมงหน้า
อ่านักเรียนเปิดกล้องถ่ายรูปหน่อย
นะวันนี้ใช้เวลาไม่เยอะในการเรียนนะครับอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ครูเบสค่ะขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ่าทุกคนทุกคนเปิดกล้องยิ้มหวาน หนึ่ง สอง สาม อ่าอีกรูปหนึ่งเปลี่ยนท่าด้วย หนึ่ง สอง สาม
ครูท้อไม่ถ่ายด้วยอ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
อ่ะโอเคครับ
สวัสดีค่ะคุณครูเล็กสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ